สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนแบบเปลี่ยนไอคอนนะครับ จากตอนแรกนะครับที่ฮอนที่โหลดมาแล้ว มันก็ยังจะเป็นอย่างนี้อยู่ นี่ก็อย่างแรกอะตอนแรกที่โหลดมาปกติอะมันจะไม่ใช่อย่างนี้ อย่างนี้นะ แต่มันจะเป็นอย่างนี้แทน แต่ผมเปลี่ยนจากอย่างนั้นมาเป็นอย่างนี้ วันนี้เราก็จะมาสอนกันครับ อย่างแรกก็คือ
ความหวังให้กูสักคน
สมมติเราอยาก เอ้ย ไม่ต้องสมมติหรอก ตอนนี้ผมก็อยากเปลี่ยนเซตโลอยู่พอดี ไอคอนเซตโล แล้วก็พิมพ์ว่า S หาภาพเซตโล หรือไม่ก็การ์ตูนโมเอะอะไรสักอย่าง น่ารักน่ารัก เลโตะ นู่นนี่แล้วก็ได้ แล้วแต่ อยากเปลี่ยนเซตโลใช่ไหม แล้วก็เอาไหนดี
นั่นไงโดนแล้วหนึ่ง ไปแล้วคือฟาเอาบิงไง
เอาอันนี้ก็ได้ ปุ๊บ แล้วก็บันทึกรูปภาพ คลิกขวา บันทึกรูปภาพเป็น แล้วกด image ผมเซฟไว้ที่ desktop แล้วก็โหลดเสร็จปุ๊บ นี่ไง ได้มาแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องไปโหลดคือ
โอเคยังวะโอเคยังปื้ม
format factory นะครับ โปรแกรมนี้ไว้เป็นเปลี่ยน
สวยมาก
คล้ายๆแปลงไฟล์ โปรแกรมแปลงไฟล์
สวยมาก
เดี๋ยวก็จะให้ลิงก์โหลดไปนะครับ โหลดมาเสร็จ หลังจากเรา install ละเรียบร้อยนะครับ Format Factory install เรียบร้อย ก็เข้าไปครับ ก็จะมีทั้งวิดีโอ เสียง รูปภาพ อุปกรณ์ ชั้นสูง เราไปเลือกที่รูปภาพครับ แล้วกดที่ทั้งหมดไปยัง ICO แล้วกดอันนี้ลากเข้ามา แล้วกดตกลง กดตรงนี้ แล้วก็จะคลิก to start หรือว่าเริ่มก็ได้ แต่ผมใช้คำว่า click to start แล้วกัน แล้วก็จะเสร็จ
ซ้าย
ปุ๊บ มันก็ขึ้นให้อีกอันหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นแบบไอคอน
ซ้าย
ดูแบบความแตกต่างของไอคอนกับรูปภาพนะครับ ถ้ารูปภาพมันจะขึ้นอย่างนี้ แต่ไอคอนมันขึ้นอย่างนี้แทน จะใช้ Windows Photo Viewer เปิดแทน ส่วนถ้าเป็น Picture มันจะใช้เป็นตัว ACG Seed Q View แทนครับ
ขอหน่อย
หลังจากนั้นเราจะเปลี่ยนก็คลิกขวาที่นี่ property ส่วนใหญ่แม่งใช้คำสั่ง property กันเกือบหมด change icon ครับทำไมเมื่อกี้ไม่ได้พูด change icon กด browse แล้วกดแบบเอาไฟล์ที่ไว้ไหน ผมเมื่อกี้ผมไว้ที่ desktop นี่ไง ก็คลิกขวาปุ๊บ กดโอเค โอเค ปุ๊บ มันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะเปลี่ยนไอคอน หลังใช้เสร็จก็ delete ไปนะครับ ก็สมมติจะเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนให้หมด แล้วก็ไปแบบหาอะไรที่ใกล้เคียงจากเน็ตมา แล้วก็โหลดมา แล้วก็ทำแบบเมื่อกี้ ก็วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ